เริ่มต้นด้วยการที่คือแน่นอนเราบอกไปแล้วว่าตอนนี้จะเกิดการ recap นะฮะก็คือจะเป็นการย้อนความเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่งทำไมเขาถึงย้อนความครับ มันเริ่มจากการที่อารุโตะเนี่ยเชื่อมต่อเข้าไปยังดาวเทียม ซี เอ นะครับไม่ดูว่าเชื่อมต่อไปยังไงครับแต่ถ้าเราสังเกตครับตอนนี้อารุโตะสวมคีย์ Shining Assault อยู่ครับ ซึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ได้ใส่เลย <laughs> อันนี้อาจจะเป็นภาพเก่าที่เขาเคยเคยเอามาเอ่อเคยเอามาใช้ในตอนก่อนหน้านี้เอากลับมา reuse ใหม่ครับ แล้วก็ให้อารุโตะเนี่ยพากใหม่เข้าไปอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ว่านะครับเอ่อคือช่วงหลังมาเนี้ยอารุโตะไม่ได้ใช้คีย์ของ Assault Wolf มานานแล้วนะฮะ ก็ ถึงไหนแล้ววะเนี่ยฉันข้ามไปโอเค ข้ามไปก่อนจากนั้นครับอิซุเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาครับในดาวเทียมในสภาพที่เหมือนกับโฮโลแกรมครับอิซุเนี่ยดูไม่สมบูรณ์แล้วก็เหมือนสัญญาณจะขัดข้องด้วย แถมอิซุในตอนนี้พูดจาแปลกๆนะฮะพูดจาอ่าเขาเรียกอะไร พูดจาถากถางอารุโตะบ้างรวมถึงมีการพูดแกมสั่งการอารุโตะกวนๆอารุโตะนิดหน่อยนะฮะออกแนวแบบ bad bad girl นิดหนึ่งนะไม่รู้ว่าทำไมครับซึ่งทันทีที่อารุโตะเห็นอิซุเนี่ยอารุโตะเห็นภาพของอิซุที่ผมยาวตาสีแดงและมือเต็มไปด้วยเลือดของฮิวมาเกียเนี่ยแวบเข้ามาในหัวด้วย นะฮะ เอ่ออิซุเนี่ยพยายามบอกว่าตอนเนี้ย ข้อมูลของเธอเนี่ยกระจัดกระจายจนข้อมูลของเธอเนี่ยรวนไปหมดแล้ว แล้วทำให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับเซโร่วันทั้งหมดเนี่ยหายไปครับก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงนะนะครับซึ่งอารุโตะเนี่ยก็เลยลำบากใจครับเพราะว่าคีย์ของอิคาซึจิเนี่ยเพิ่งจะถูกชิงไปแท้ๆครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการชี้ชัดว่าเหตุการณ์ในตอนเนี้ยที่อยู่ในดาวเทียมเนี่ยมันเกิดหลังตอนที่สามสิบห้าแน่ๆ เพราะอารุโตะบอกว่าเพิ่งโดนชิงคีย์ไปนะครับคีย์ของอิคาซึจินะแต่ว่าอารุโตะเนี่ยไปทำอีท่าไหนถึงต้องมาเชื่อมต่อเข้าดาวเทียมเนี่ยอันนี้ไม่ได้เล่านะฮะ
ครับ
ต่อมาครับเจ้าอิสุที่พูดจาไม่เรียบร้อยเนี่ยก็สั่งให้อารุโตะเนี่ยจงบอกข้อมูลของเซโรวันทั้งหมดมาให้เธอ learning ซะดีๆอารุโตะก็เลยคิดว่าถ้าเล่าเรื่องทั้งหมดไปเนี่ยอิสุน่าจะหายเป็นปกติครับอารุโตะก็เลยเริ่มเล่าเรื่องของเซโรวันให้อิสุฟังตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ จากนั้นก็จะเริ่ม recap เรื่องราวทั้งหมดใน Kamen Rider Zero One นะฮะซึ่งจากตรงนี้ครับก็จะขอยกเฉพาะข้อมูลที่เป็นข้อมูลใหม่กันละกันนะฮะ แล้วก็มันจะมีบางข้อมูลครับที่ตัวละครเนี่ยเขาพูดออกมาคือบางข้อมูลมันเป็นแค่ทฤษฎีที่เราพูดถึงนะฮะแต่ว่าในตอนนี้ตัวละครมีการยืนยันมาเลยว่าที่เราพูดถึงเนี้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าในบางข้อมูลนะครับ
ครับ
เราจะ
ครับผม
ยกมาเฉพาะพวกนั้นนะโอเคไปกันเลย โอเคในการเริ่มครับ ในการเริ่มเรื่องครับเราจะเห็นข่าวยืนยันการเสียชีวิตของฮิเดนโคโรโนสุเกะครับประธานของฮิเดนอินเทลเจนซ์เนี่ยถูกหยิบยกมาพูดถึงครับและยืนยันจากทั้งอิสุแล้วก็อารุโตะนะครับว่าโคโรโนสุเกะเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ก็น่าจะเป็นการย้ำครับสำหรับบางคนที่คิดว่าปู่ยังไม่ตายนู่นนี่นั่นครับปู่ตายแล้วครับนะฮะตามคำยืนยันจากตัวละครสองตัวในเรื่องนะฮะ
อืม
ต่อมาครับ อิซุเนี่ยยืนยันนะครับว่าโคเรโนสุเกะนะครับหรือว่าปู่ของอารุโตะเนี่ยคือพ่อผู้ให้กำเนิดเธอขึ้นมาครับหรือก็คือปู่ของอารุโตะเนี่ยเป็นคนสร้างอิซุขึ้นมานั่นเองนะครับก็ confirm เข้าไปเลยนะฮะตรงนี้
นะครับ
ต่อมาครับอิซุในตอนนี้นะครับอิซุที่กำลังคุยกับอารุโตะในตอนนี้เนี่ยจำเรื่องราวของตัวเองแล้วก็อารุโตะไม่ได้ความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยจำไม่ได้เลยครับ แล้วพออารุโตะเนี่ยจะเล่าเรื่องราวการพบกันของอารุโตะแล้วก็อิซุให้ฟังเนี่ยเจ้าอิซุตัวเนี้ยก็ก็สั่งให้อารุโตะเนี่ยเลิกพูดเรื่องนี้แล้วก็รีบเล่าเรื่องของเซโรวันมาซะ นะครับก็คือไม่อยากฟังเรื่องอื่นนอกจากเรื่องของเซโรวันครับ อารุโตะนะครับยืนยันว่าปู่ของเขาเนี่ยคาดการเอาไว้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยฮิวมาเกียจะต้องคลุ้มคลั่งแน่ๆ เขาก็เลยทิ้งเซโรวันไดรเวอร์แล้วก็โพไกสคีเอาไว้ให้กับประธานคนต่อไปซึ่งก็คืออารุโตะนั่นเองครับ ต่อมาครับอิซุในตอนนี้ครับที่กำลังคุยกับอารุโตะเนี่ยเธอแปลกอย่างหนึ่งคือเธอจำเรื่องของอารุโตะไม่ได้แต่เธอจำเรื่องราวของเม็ทสึโบจินไรเน็ตได้ชัดเจนมาก แถมยังรู้ด้วยว่าแต่ละครั้งที่เม็ทสึโบจินไรเน็ตเคลื่อนไหวเนี่ยพวกมันเคลื่อนไหวเพราะอะไรครับ อย่างตอนที่เฮโรบิเคลื่อนไหวเนี่ยในตอนแรกเลยนะครับเพราะว่าโคเรโนสุเกะหรือว่าปู่ของอารุโตะเนี่ยตายไปนั่นเองทางด้านเม็ทสึโบจินไรก็เลยเริ่มเคลื่อนไหวครับ
อืม
ซึ่งนี้อิซุก็ยืนยันขึ้นมาเองนะฮะ อารุโตะนะครับบอกว่าเขาแค้นใจมากที่ทาโร่หน้าท้องกระจุยเนี่ยโดนแฮ็ก แต่ดูอิซุเนี่ยเขาจะเข้าอกเข้าใจว่าทาโร่เนี่ยพยายามจะเข้าทำร้ายมนุษย์เพราะอะไรนะครับจนอารุโตะรู้สึกว่าอิซุคนนี้มีอะไรแปลกๆครับไม่น่าจะเข้าใจพวกแบบฮิวมาเกียที่โดนแฮ็กได้แต่กลับเข้าใจนะ อารุโตะครับก็เลยถามว่าจำครั้งแรกที่อารุโตะแปลงร่างเป็นเซโรวันได้หรือเปล่าครับแต่ว่าอิซุเนี่ยกลับบอกว่าเธอไม่มีความทรงจำนั้นเลยครับทั้งที่อิซุเนี่ยเอาเซโรวันไดรเวอร์มาให้อารุโตะด้วยตัวเองแท้ๆครับ
อืม
อารุโตะครับย้อนไปถึงเรื่องราวของพ่อตัวเองครับและครั้งนี้อารุโตะเนี่ยพูดระบุตัวตนของโซเรโอะนะครับพ่อของเขาว่าพ่อที่เป็นฮิวมาเกียนะพูดชัดเจนมากเลยนะเออว่าคือเขาแยกเลยว่า อ่าคือเหมือนว่าเขาจะแยกแหละว่าเขามีพ่อที่เป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดว่าพ่อที่เป็นฮิวมาเกียของฉันน่ะจากไปแล้วประมาณนั้น นะครับซึ่งซึ่งปกติเขาจะพูดแทนว่าแค่พ่อพ่อของฉันพ่อของฉันอย่างเดียวแต่ตอนนี้พูดชัดเจนว่าพ่อที่เป็นฮิวมาเกียนะ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าพ่อที่เป็นมนุษย์เนี่ยอาจจะโดนเอามาหยิบยกมาพูดก็ได้ในอนาคตนะฮะ ต่อมาครับ อิซูเนี่ยแจ้งว่าเธอได้ learning ข้อมูลของ Rising Hopper หรือก็คือร่างแรกของอารุโตะเรียบร้อยแล้วนะฮะ อิสุครับสงสัยนะฮะว่าอารุโตะเนี่ยทำไมต้องมีโพไกสคีเยอะแยะเอาไว้ใช้ต่อสู้กับศัตรูด้วยนะครับ ก็คือย้อนไปว่าอารุโตะเคยเปลี่ยนร่างนู้นร่างนี้ในช่วงตอนแรกนะครับ ซึ่งอารุโตะก็อธิบายว่าที่โพไกสคีมีหลายชนิดเนี่ยก็เพื่อใช้รับมือกับมาเกียชนิดต่างๆตามสถานการณ์ไปครับ แต่อารุโตะก็งงเหมือนกันว่าของพวกเนี้ยอิซุเป็นคนจัดหามาให้เขาแท้ๆแต่ทำไมถึงจำไม่ได้ <laughs> อิซุก็จำไม่ได้ครับจำไม่ได้จริงๆนะ ทีนี้ระหว่างที่เล่าเรื่องครับอารุโตะก็มีการแทรกมุกเล่นคำบ้างบ้างอ่าแทรกมุกเล่นคำบ้างครับแต่ว่าอิซุเนี่ยปกติเขาก็จะ get แล้วก็อธิบายมุกของอารุโตะมาแต่ว่าอิซุในคราวนี้ดันไม่ get จนอารุโตะต้องมานั่งอธิบายมุกของตัวเองให้อิซุฟัง แถมบางจังหวะอิซุยังโพล่งขึ้นมาขัดมุกของอารุโตะด้วย นะฮะก็ทำให้อิซุคนนี้มีอะไรแปลกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ทีนี้มีคำพูดของโฮโรบิที่บอกว่าเซโรวันเนี่ยเป็นตัวตนที่เหนือกว่าการอ่าที่เหนือกว่าการคาดการณ์ของพวกเขาเนี่ยถูกหยิบยกกลับมาพูดถึงในตอนนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเซโรวันเนี่ยอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ของอาร์คก็เป็นได้นะฮะ ต่อมาครับอิซูเนี่ย learning ข้อมูลของคีย์ต่างๆไปเรื่อยๆครับจนพูดถึงเหตุการณ์ต่อมาที่จินได้แปลงร่างด้วยฟอร์สไรเซอร์ครับ อารุโตะก็เริ่มข้องใจครับว่าอิซูเนี่ยพูดจาแปลกๆไม่เท่าไหร่แต่พอพูดถึงเม็ทสึโบจินไรทีไรเนี่ยข้อมูลมันจะดูครบสมบูรณ์มากๆอิซูยืนยันครับว่าที่จินแปลงร่างเนี่ยเป็นฝีมือของโฮโรบิครับโฮโรบิเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้กลายเป็นไรเดอร์ตั้งแต่เมื่อสิบสอง อ่า สิบสอง ปีก่อนแล้วนะครับ และเมื่ออาร์คเนี่ยจมลงไปใต้น้ำครับโฮโรบิก็ลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนเจตจำนงของอาร์คในการกวาดล้างมนุษยชาตินั่นเองครับ ถ้าบอกว่าช่วงตอนแรกๆเนี่ยอาร์คเนี่ยอาจจะยังไม่ทำงานเป็นโฮโรบิที่นำที่เป็นแกนนำในการชุบชีวิตอาร์คขึ้นมาเพียงคนเดียวครับ ต่อมาครับอิซูเนี่ยเล่าว่าตอนที่โฮโรบิไรเดอร์คิกจนอิซามุบาดเจ็บสาหัสเนี่ยข้อมูลของนากิก็ถูกใส่เข้าหัวอิซามุไปในตอนนั้นนั่นเองครับ อารุโตะเลยตกใจว่าทำไมอิซูถึงรู้ข้อมูลแบบนี้ได้นะฮะ
นะครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าใครดูโปรเจกต์เทาเซอร์เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเชื่อมโยงได้อยู่แล้วนะฮะแต่อันนี้อิซูมาพูดให้ฟังชัดเจนเลยในฐานะแบบว่าคนที่ไม่เคยดูโปรเจกต์เทาเซอร์จะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ ต่อมาครับ การสร้างฮิวมาเกียที่สามารถเรียนรู้และเติบโตได้อย่างน้องนักฆ่าเนี่ยก็เพื่อคืนชีพให้อาร์คครับ น้องนักฆ่าเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของความโกรธแล้วก็ความเศร้ามานะครับแล้วก็ข้อมูลที่ว่าเนี่ยถูกส่งต่อมาผ่านโดโดเซซุเมไรส์คีด้วยนะฮะ อารุโตะมีการพูดถึง Shining Hopper ด้วยนะครับแต่ว่า Shining Hopper ที่วาสุอุตส่าห์สละชีวิตเพื่อสร้างขึ้นมาเนี่ยอารุโตะดันพูดแค่ว่า Shining Hopper เนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาของฮิวมาเกียและทำให้เซโรวันพัฒนาขึ้น นะคือแสดงว่าในมุมมองอารุโตะเนี่ยการที่วาสุเสียสละตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ impact กับเขาขนาดนั้นก็ได้นะ นะฮะเขาก็เลยไม่ได้พูดถึงวาสุเลยนะครับในตอน recap ตอนนี้นะ ทีนี้ครับอิซุเนี่ย
อืม
เล่าเรื่องของไรเดนต่อครับว่าไรเดนเนี่ยแฝงตัวมาเป็น spy แล้วก็ทรยศบริษัทฮิเดนด้วยนะครับอารุโตะก็เลยงงว่าเอ้า จำฉันไม่ได้แต่ทำไมจำไรเดนได้ล่ะเนี่ย เออ เอ่ออิซุเนี่ยนะครับยืนยันว่าในโดโดเซซุเมไรส์คีครับมีข้อมูลความชั่วร้ายนะฮะที่โฮโรบิใส่เอาไว้อยู่และเมสโบจินไรเนี่ยก็ใช้ข้อมูลนั้นครับสร้างคาเมนไรเดอร์อิคาซึจิขึ้นมาฮะ เอ่อ อิคาซึจิเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนในการส่งข้อมูลเซซุเมไรส์คีและ และข้อมูลทั้งหมดในโพไกสคีเนี่ย ส่งไปยังอาร์คครับเพื่อทำให้อาร์คเนี่ยกลับขึ้นมาอ่ากลับขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือหลังจากที่อิคาซึจิ ส่งข้อมูลทั้งหมดไปเนี่ยอาร์คกลับมาทำงานตอนนั้นเป็นครั้งแรกนะ แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้มีการทำงานขึ้นมานะนะฮะ อิสุครับยืนยันว่าที่อิซามุแปลงร่างเป็นแอสซาวูฟได้เนี่ยเป็นเพราะข้อมูลของนากิที่อยู่ในหัวของอิซามุเนี่ยเชื่อมโยงเข้ากับอาร์คโดยตรงครับทำให้อิซามุแปลงร่างเป็นแอสซาวูฟได้นั่นเอง
อืม
เรื่องต่อมาที่อิสุยืนยันครับอิสุเขายืนยันว่าที่โฮโรบิถูกจัดการลงได้นะครับในตอนแรกๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเจตจำนงของอาร์คครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฮโรบิเขาแข็งแกร่งมากๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะแต่ตอนนั้นจงใจแพ้ครับก็เลยอยู่ในสภาพนี้นะฮะ ทีนี้อารุโตะก็เลยเริ่มหวั่นๆครับเหมือนว่าอิสุเนี่ยจะคลุ้มคลั่งยังไงชอบกลนะเหมือนเชื่อมต่อกับอาร์คเลยนะรู้เรื่องไปหมดเลยแต่อิสุเนี่ยยืนยันว่าเธอไม่ได้คลุ้มคลั่งครับแล้วก็ Learning Shining Hopper สำเร็จแล้ว อารุโตะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องอะไรต่อจากนี้แล้วครับ อารุโตะดันเล่าต่อนะครับว่าอารุโตะเชื่อว่าตอนนั้นที่เขาใช้ Shining อ่า Shining Assault เนี่ย จัดการจินได้เนี่ยมันเป็นการจัดการเมสโบจินไดได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วครับ แต่ตอนหลังก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเมสโบจินไดก็กลับขึ้นมาได้นะ อิสุครับเขาสงสัยมีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือทำไมจินถึงถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แต่ตัวอารุโตะก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คิดว่าคงมีใครก็กู้ข้อมูลของจินขึ้นมานะครับซึ่งอิซุเนี่ยข้องใจเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เหลือเธอไม่อยากรู้อะไรอีกแล้วนะฮะ ต่อมาครับอิสุบอกว่าเธอมีข้อมูลของไกครับที่เป็นคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์แล้วซึ่งตรงเนี้ยอารุโตะไม่ต้องเล่าต่อไปแล้วนะครับ เรื่องราวที่ไกเป็นคนให้กำเนิดอาร์คเนี่ยก็เลยถูกหยิบยกมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับย้ำให้ทุกคนฟังแหละว่าอาร์คเนี่ยเกิดมาได้เพราะว่าไกเป็นคนใส่ข้อมูลความชั่วร้ายเข้าไปนะ อารุโตะเลยสงสัยนะครับว่าทำไมอิสุที่เป็นฮิวมาเกียของฮิเดนเนี่ยถึงได้มีข้อมูลของเทาเซอร์ได้ มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นได้เลยนะฮะ ต่อมาครับ ไกฮะที่เพิ่งได้รับเทาซันไดรเวอร์ไปเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่านี่เป็นยุคสมัยของฉันแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งสุดท้ายเราก็เห็นเห็นกันหมดแล้วนะครับว่ายุคสมัยของเขา ก็ไปกองอยู่บนพื้นนะฮะ
นะฮะ ทุกตอนเลยนะฮะ
อารุโตะนะครับจะเล่าเรื่องต่ออาจะเล่าเรื่องของเทาเซอร์ให้อิซุฟังครับแต่อิซุเนี่ยพยายามบอกว่าเธอเนี่ยมีข้อมูลนั้นอยู่แล้วไม่ต้องเล่าแล้วก็ได้อารุโตะก็ยืนกรานที่จะเล่าครับเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกันเพราะมันเชื่อมโยงไปถึงการที่ฮิวมาเกียเนี่ยใช้สายสัมพันธ์ก้าวข้ามอาร์คไปได้นะฮะอิซุก็เลยสนใจที่จะฟังต่อครับอารุโตะครับคิดว่าถ้าเขาเล่าเรื่องราวของอ่าการต่อสู้กับไกให้อิซุฟังต่อเนี่ยอิซุอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าพอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยอิซุกลับหายไปครับแล้วเราจะสังเกตว่านี่มันเป็นภาพเดียวกับตอนแรกเลย <laughs> นะฮะเหมือน reuse เอามาใช้ต่อมาครับอยู่ๆครับอารุโตะก็เชื่อมต่อเข้ากับอาร์คครับแต่ตรงนี้โพไกสคีที่อารุโตะใส่อยู่เนี่ยกลับเป็นโพไกสคีเมทัลคลัสเตอร์ฮอปเปอร์ไปซะแล้วไม่รู้เปลี่ยนไปตอนไหนนะซึ่งตรงเนี้ย
นะครับ อืม
เราจะเห็นได้ว่าอารุโตะครับมีแผลอยู่ที่ปากด้วยนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นซีนเดียวกับตอนที่อารุโตะเนี่ยถูกไกใส่คีย์ของ Metal Cluster ในครั้งแรกนะครับตอนที่ยี่สิบสองนั่นเองครับอันนี้เป็นซีนเดียวกันเป๊ะเลยซึ่งข้อมูลของอาร์คครับก็แปลเปลี่ยนเป็นความชั่วร้ายครับและวินาทีที่อารุโตะเนี่ยได้เห็นความชั่วร้ายของอาร์คนะฮะเขาไม่ได้เห็นแค่ข้อมูลครับอารุโตะเห็นไรเดอร์ปริศนาครับปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นด้วยครับและเมื่อดวงตาของไรเดอร์ปริศนาคนนั้นครับเปล่งสีแดงออกมาฮะข้อมูลความชั่วร้ายก็เข้าครอบงำอารุโตะทันทีครับจนอารุโตะเนี่ยต้องกรีดร้องออกมานะฮะซึ่งซีนนี้ครับมันก็เป็นซีนที่อารุโตะได้เชื่อมต่อกับอาร์คในตอนที่ยี่สิบสองทั้งหมดเลยนะครับก็มีแค่ตอนที่หันไปเห็นอาร์คเซโร่เนี่ยแหละที่ว่าไม่ได้มีนะครับก็อาจจะหมายความว่าอารุโตะเนี่ยเคยเจออาร์คเซโร่ตั้งแต่ตอนที่ยี่สิบสองแล้วที่เชื่อมต่อเข้าไปในอาร์คอะแต่ว่าในเรื่องยังไม่ได้เล่าตอนนั้นอันนี้ย้อนเข้าไปเพราะว่าเพราะว่าได้เขาเรียกอะไรอาจจะได้เห็นอาร์คแต่ตอนนั้นเขาเลยหยิบยกมานะครับในการเล่านั่นเอง
ครับ อาครับผม
หรือจะพูดว่าคือถ้าไม่ใช่อย่างที่เราคิดว่าเขาจะเขาจะแทรกมาว่าอารุโตะเคยเห็นมาก่อนแล้วนะมันก็อาจจะต้องบอกว่าเอ่อคือซีนพวกนี้เขาเอาซีนเก่ามาโปะเฉยๆ <laughs> เพื่อให้มันแบบเพื่อให้มันเล่าเรื่องได้อะประมาณนั้นแหละไม่ได้ถ่ายทำเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าอย่างซีน
อา อาอันนั้นก็เป็นไปได้ครับ
อย่างซีนเนี้ยนะครับก็อาร์คเซโร่เนี่ยมันเหมือนเอามาแปะมันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับมันเหมือนเอาภาพมาแปะจริงๆนะเออส่วนอารุโตะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนซีนที่ถ่ายเราไม่ได้ใช้นะฮะก็เหมือนเอามาแปะเอาไว้แค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวจริงนะก็เหมือนกับว่าเขาเขาแค่ทำขึ้นมาแก้ขัดก็รอดูไปว่า
อืม เป็นฉากสมมุติ
ว่าตกลงว่าไอ้ที่เล่ามาเนี่ยมันคือฉากสมมุติหรือว่ามันคือฉากที่จะให้เราโยงสำหรับตอนที่ผ่านมากันแน่นะครับก็ต้องอาจจะรอดูตอนที่สองไปก่อนสำหรับตอน
อะไรงี้
President Special อันนี้นะฮะ โอเค ทีเนี้ยมันจะมีประเด็นใหญ่ๆ อยู่สามประเด็น เอ้ย อยู่สองประเด็นเลยนะ นะครับสำหรับตอนที่เขา recap มานะครับ ซึ่งก็คือประเด็นของอิสุนั่นเองครับ ว่าอิสุที่โผล่มาในตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเปิดไปรูปอิสุนะครับ อิสุที่โผล่มาตรงเนี้ย เหมือนไม่ใช่ตัวจริงด้วยซ้ำนะครับ คือเธอพูดก็ไม่เหมือนตัวจริงนะฮะ แล้วก็ไม่มีข้อมูลที่ตัวจริงมีด้วย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเลยสูญเสียข้อมูลไป เพราะว่าเรื่องไม่ได้เล่านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตอนที่สองจะเล่าหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่ อิสุคนเนี้ย อ่าเขาเหมือนว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกถามเอาข้อมูลของเซโรวันไปจากอารุโตะนะฮะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่เธอรู้ทุกเรื่องเนี่ย มันเป็นเฉพาะเรื่องของเม็ทสึโบจินไร แล้วก็รู้จักโปรอ่าโปรเจกต์เทาเซอร์อยู่แล้วนะครับ มันก็อาจจะชี้ชัดได้ว่าอิสุคนเนี้ยอาจจะถูกอาร์คสร้างขึ้นมา
อืม
เพื่อหลอกมาเก็บข้อมูลจากอารุโตะก็ได้นะฮะ เรื่องที่เขาพูดว่าข้อมูลมันรวนอะไรแบบนี้มันอาจจะแถเพื่อให้อารุโตะเนี่ยเล่าเรื่องให้ฟังก็ได้นะ เธอจะได้เก็บข้อมูลไปได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะ
อาครับ ครับผม
ส่วนอีกประเด็นครับ ก็คือประเด็นเรื่องอิสุผมยาวเนี่ยแหละนะฮะทำไมอารุโตะถึงเห็นภาพนี้ซ้อนขึ้นมาได้ คือมันมันแบ่งเป็นประเด็นประเด็นใหญ่ได้สองข้อนะ ส่วนตัวนะ คือมันอาจจะเชื่อมโยงกับประเด็นที่เราพูดไปเมื่อกี้คืออิซุเนี่ยอาจจะเป็นแค่ข้อมูลที่อาร์คสร้างขึ้นมานะฮะ เพื่อหลอกเก็บข้อมูลจากอารุโตะเนี่ย มันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ของอิซุที่ผมยาว แล้วก็ตาสีแดงอันนี้
อืม
นะฮะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีอีกทฤษฎีครับ ก็คืออิซุผมยาวคนเนี้ย มันเป็นอิซุจริงๆครับ แต่เป็นอิซุที่ อ่า คือเธอบอกไว้ในตอนแรกใช่ไหมว่าโคโรโนสุเกะเนี่ยเป็นคนสร้างเธอขึ้นมา เวอร์ชันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันแรกก็ได้ที่โคโรโนสุเกะสร้างขึ้นมาครับ แต่ว่าดันไปเชื่อมต่อกับอาร์คเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วจนคลั่งไปนะฮะ เลยทำให้เธอเนี่ยรู้ข้อมูลของเม็ทสึโบจินไรแล้วก็โปรเจกต์เทาเซอร์ด้วยตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ คือโปรเจกต์เทาเซอร์เป็นโปรเจกต์ของไกมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่แปลกที่เธอจะรู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้วนะฮะ ซึ่งซีนที่วาสุเคยเล่าตอนที่เห็นโคโรโนสุเกะเนี่ยกำลังสร้างอิสุเป็นขึ้นมาเป็นน้องสาวเขาเนี่ย นั่นอาจจะไม่ใช่การสร้าง นั่นอาจจะเป็นการซ่อมก็ได้นะฮะ คืออิสุเนี่ยอาจจะคลุ้มคลั่งไป แล้วก็อาจจะถูกทำให้หยุดการทำงานไป แล้วถูกซ่อมขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ประมาณนั้นทำให้ทำให้ซีนที่วาสุเห็นเนี่ยมันเหมือนซีนที่โคโรโนสุเกะเนี่ยเหมือนกับสร้างอิสุขึ้นมาเพิ่งสร้าง แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่อาจจะเพิ่งซ่อมนะฮะ
อืม
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นประเด็นอีกว่าทำไมต้องซ่อมอิสุกลับคืนมาทั้งที่โดนแฮ็กไปแล้ว
ครับผม
และยังตัดผมให้สั้นลงอีกนะครับ แล้วก็ซีนการปรากฏตัวเนี้ยมีเลือดของฮิวมาเกียอยู่ที่มือนะครับ คือถ้าเชื่อมต่อกับอาร์คจริงๆเนี่ย เป้าหมายของอิสุเนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์ทำไมต้องต้องมีเลือดของฮิวมาเกียอยู่ที่มือล่ะนะฮะ ก็แอบคิดเหมือนกันว่าอิซุเนี่ยถึงจะโดนแฮ็กในอดีตเนี่ยเธออาจจะยังเลือกที่จะปกป้องมนุษย์อยู่ก็ได้นะทำให้โคโรโนสุเกะเนี่ยเอากลับมาซ่อมหรือเปล่านะฮะ ก็น่าคิด ก็ประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นใหญ่ที่ยังไม่เฉลยนะครับก็ลองจินตนาการกันได้จนกว่าจะเฉลยในอนาคตนะฮะอาจจะเฉลยในตอนหน้าเลยก็ได้หรือจะเก็บไว้เฉลยในตอนปกติก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะ
ครับผม อืม
ประเด็นใหญ่ต่อมาครับเป็นประเด็นเรื่องจินครับ คือถ้าอิสุเป็นอาร์คปลอมตัวมาหลอกเก็บข้อมูลจริงๆเนี่ยทำไมถึงไม่รู้เรื่องจินอันนี้น่าสงสัยครับ จะบอกว่าการกลับมาของจินเนี่ย มันอยู่นอกแผนการของอาร์คหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะฮะเพราะเรายังไม่รู้ว่าอิสุคนนี้เป็นใครโผล่ขึ้นมาได้ยังไงทำไมถึงอยากรู้เรื่องของจินเป็นพิเศษนะฮะ คือเราสามารถอ่ะเราเราลองนึกย้อนกลับไปหน่อยครับ ตอนที่จินกลับมาในตอนแรกนะครับ ที่ตึกฮิเดนเนี่ยถูกติดตั้งอุปกรณ์ jammer เอาไว้ ให้ไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าไปยัง ซี เอ ได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยถูกไหม แล้วจินเนี่ยก็กลับมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเออกลับมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
แล้วในตอนนั้นน่ะจินได้อ่าได้แสดงความสามารถว่าเขาสามารถเข้าควบคุมด็อกเตอร์บอทได้ อ่าแล้วบอกขอบคุณด็อกเตอร์บอทด้วยว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะแต่ว่าหน้าที่ที่ว่าคืออะไรล่ะเออ จะบอกว่า คือในตอนนั้นน่ะเห็นด็อกเตอร์บอททำอย่างเดียวครับก็คือมานั่งตัดสัญญาณ jammer ให้เออ แต่ jammer อันนั้นน่ะ คนที่ตัดสัญญาณไปแล้วจะได้ประโยชน์คืออะไรมันก็คืออารูโตะนั่นแหละนะครับเพราะตอนนั้นน่ะจินให้ไปติดตั้งคือให้เขาเรียกว่าให้อิซามุที่อยู่ในร่างไอ้ทุยให้นากิที่อยู่ในร่างอิซามุเนี่ยไปติดตั้ง jammer เอาไว้เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ควบคุมอิซามุไปช่วยเหลือโฮโรบิออกมาเอออันนี้คือแผนแผนการของจิน
อืม นะครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออแต่ว่าถ้าการตัด jammer ออกเนี่ยมันสร้างผลประโยชน์ให้ใครมันคือการสร้างผลประโยชน์ให้กับอารูโตะแล้วทำไมเขาถึงควบคุมให้ ด็อกเตอร์บอทไปทำลาย jammer ทิ้งล่ะใช่ไหมล่ะ เอ่อ ทีนี้นะฮะหน้าที่ที่ว่านั่นเนี่ยมันอาจจะบอกได้ว่าเป็นการสร้างจินขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ แต่ว่าจินเนี่ย จะสร้างเออเขาเรียกจะควบคุมบอทให้สร้างตัวเองขึ้นมาอีกครั้งยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเพราะว่าจินมันตายอยู่เออจะบอกว่านากิที่อยู่ในหัวอิซามุ ควบคุมไอ้เจ้าด็อกเตอร์บอทให้สร้างขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่น่าใช่ เพราะอย่างนั้นไกก็น่าจะเป็นคนสั่งการแต่ว่าไกเนี่ยในตอนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าไกเนี่ยเขาคาดการการกระทำของจินไม่ได้เลย เออแล้วอย่างนั้นมันจะปลุกขึ้นมาทำไมปลุกขึ้นมาให้คาดการอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วถ้าอย่างนั้นใครกันแน่ล่ะที่ที่ควบคุมด็อกเตอร์บอทจนสามารถสร้างจินขึ้นมาได้ โดยที่จินเนี่ยยังมีข้อมูลเก่าอยู่ทั้งหมดด้วยนะ เออ คือจินเนี่ยมีความทรงจำเก่าตั้งแต่ก่อนอารูโตะโดนทำลายทั้งหมดเลยจากอะไรล่ะเพราะเพราะว่าฮิวมาเกียที่โดนทำลายไปแล้วเนี่ยปกติข้อมูลจะถูก
นะครับ อืม
backup เข้าไปใน ดาวเทียม อะไรประมาณนั้นแต่อย่างตอนหลังอารูโตะเนี่ย backup มาในโพไกสคีฮิวมาเกียโพไกคีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมี backup อยู่ในดาวเทียมยกเว้นบางรุ่นอย่างอิสุหรือว่าสุไม่มี backup นะฮะแต่จินเนี่ยไม่รู้ว่าเขาได้ backup ทางไหนถึงได้กลับมาไงคือถ้า backup ไว้ที่อาร์คแล้วทำไมอาร์คถึงไม่รู้ อันนี้ก็น่าสนใจไงเลยถ้าจะบอกว่ามีตัวละครลับแฝงอยู่สักตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะ หรือถ้าจะบอกว่าข้อมูลของจินเนี่ยถูกเก็บไว้ใน Pocket Key Flying Falcon แต่ Pocket Key นี้อารูโตะเป็นคนเก็บไว้ เออ ก็ไม่น่า ก็ไม่น่า ไม่น่าจะเขาเรียกใช้ใช้จากข้อมูลตรงนั้นในการเอามาเอามากู้คืนจินได้นะฮะ ก็เลยน่าสนใจว่าจินเนี่ยกลับคืนมากลับฟื้นขึ้นมาได้ยังไง และจากใครกันแน่ที่เป็นตัวการนะฮะ ที่ไม่ใช่อาร์คด้วยนะ ประมาณนี้คือประเด็นใหญ่ที่เขาให้เราคิดกันต่อครับ ประมาณนั้น เรื่องอิสุแล้วก็เรื่องจิน
อ่ะ ครับผม อันนี้ก็คือทฤษฎีต่างๆที่
ใช่
มีทั้งการยืนยันและก็ข้อมูลที่เกิดขึ้นในตอนตอนนี้นะฮะที่เหลือต้องรอดูสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปาและก็
นุกครับ
สร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ
อย่าลืมไปกด follow กันใน Twitch ด้วยนะครับ เพื่อติดตามการไลฟ์นอกเวลานะ จะได้คุยเรื่องอื่นแบบกันดั้มอะไรแบบนี้แหละ แต่เราจะคุยเรื่องอื่นแบบนี้กันตลอดนะฮะ ก็ไปติดตามกันใน Twitch ได้ ไปกด follow กันไว้ได้ครับ เพื่อรอไลฟ์นะ ส่วนใน Facebook ก็เข้าไปกดไลค์กดเข้ากลุ่มกันได้ครับ เพื่อติดตามข่าวสารของเรานะ ในกลุ่มก็อย่าลืมตอบคำถามเข้ามาด้วยครับ ไม่งั้นไม่ได้เข้านะ เพราะในกลุ่มมีทั้งมีมแล้วก็ข่าวใหม่ๆของไรเดอร์อยู่ในนั้นนะ ไปติดตามข่าวในนั้นได้ เผื่อใครที่อยากรู้ข่าวก่อนที่เราจะมาพูดนะฮะ
ใช่แล้วครับงั้นก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้เวลาเราคลิปใหม่จะได้รู้ก่อนใครใน YouTube นะครับแล้วก็ใน YouTube มีการสมัครสมาชิกแล้วนะฮะไปอ่านรายละเอียดได้เรามีขั้นอ่าสิ่งดีๆมอบให้ในแต่ละขั้นนะครับก็กดสมัครสมาชิกได้แล้วนะฮะ YouTube สำหรับคืนนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฟี